เราเดินทางมาถึงมวยมันในคู่ที่สามนะครับแล้วก็เป็นคู่รองคู่เอกประจำค่ำคืนวันนี้ครับ แล้วก็เป็นการเจอกันของสองค่ายใหญ่ด้วยกันอีกแล้วครับเป็นการเจอกันระหว่างเด็ดดวงเล็กทีเด็ดเก้าเก้านะครับเจอกับศรนารายณ์นายกป๊อดกบินบุรีก็พิกัดน้ำหนักนี่ฝ่ายแดงต่อให้สองปอนด์ครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเจอกับหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ครับ
ยกนี้ก็เดินขยับเข้าหาศรนารายณ์ มีแข้งขวาต่อยขวาเด็ดดวงเล็กนี่อาศัยจังหวะนะครับหรือว่าคุมเกมแล้วก็มีแข้งสกัดวงในก็พยายามจะไล่แขนกดแขนเอาไว้ทำให้ศรนารายณ์นั้นพยายามจะเบียดปล้ำแต่ก็ยังตีไม่ได้ครับ
อ่ะ เด็ดดวงเล็กนะครับแดงน้ำเงินศรนารายณ์เอา มา เมื่อสายไป
ดูแข้งซ้ายนำไปก่อนศรนารายณ์เด็ดดวงเล็กนี่ก็ ตั้งนิ่งเลยนะครับเรียกว่าคุมเกมเอาไว้โอ้มาโดนบิดเหลี่ยมล้มลงไปเหมือนกัน ดูว่าแข้งขวาของใครจะแม่นกว่ากันคู่นี้ชิงกันออกก่อนนะครับเป็นอาวุธนำทางไปก่อนศรนารายณ์เบียดเข้าไปแข้งขวาเด็ดดวงเล็กก็ต่อยหมัดขวาโต้คืนนะครับคอยสกัดเอาไว้แล้วก็ออกมาคุมเกมคุมรูปมวยนะครับยังไม่รีบร้อนเหมือนกันเด็ดดวงเล็กเด็ดดวงเล็กนี่อาศัยจังหวะคุมเกมแล้วก็ออกแข้งต่อยหมัดศรนารายณ์ไม่สนมีแข้งขวานำไปก่อน โอ้โหเอาเลยครับโตคืนเหมือนกันแข้งขวาต่างฝ่ายต่างโดนนะครับยังคู่ขี้สูสีจริงๆมวยคู่นี้ยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันมากดูแล้วยกนี้น่าจะเห็นอะไรดีๆมากขึ้นนะครับศรนารายณ์นี่วงในเบียดเข้าหาแล้วก็ปล้ำไปในช่วงต้นยกนี้ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีเด็ดดวงเล็กออกมาเดินบ้างแล้วนะครับแข้งขวาเตะขวาเอาต่อยขวาโอ้โหเรียกว่ามาตามสูตรเลยเตะขวาต่อยขวาศรนารายณ์เองก็ยังไม่รีบร้อนนะครับตอนนี้ออกมาตั้งรับบ้างแล้วนะครับแข้งขวาคอยสกัดเอาไว้ชิงจังหวะออกแข้งกันแหละครับ
เอาติดตลอดนะครับเด็ดดวงเล็กแดงน้ำเงินศรนารายณ์เอาแทงมาเตะไปเตะมา ดูสีหน้าแววตามมามาสิครับเอาชนเลยนะครับเด็ดดวงเล็กน้ำเงินศรนารายณ์นี่แหละในการประกบของหนุ่มมดนะทเดชนะคู่มวยอย่างนี้สะใจสะใจแฟนเอาต่อยดูดีดูดีอาชีพสตาร์ทนี่ห้าหมื่นแปดหมื่นหนึ่งแสนสองแสนจนกระทั่งไปถึงใกล้ล้านเอาบนเวท
โอ้โห
ี
นี่ครับมาเดี๋ยวต้องดูครับมาคู่นี้บอกว่าเบื้องต้นมาแล้วครับฝ่ายน้ำเงิน สองแสน บาทฝ่ายน้ำเงินโชว์สวยโชว์ดีนี่เดี๋ยวรับอัดฉีดไป สองแสน อ้าวต้องดูครับทำได้หรือเปล่าโอ้ตอนนี้เด็ดดวงเล็กมาเข้าในทำได้ดีครับ
ดูว่าเด็ดดวงเล็กนี่เริ่มใช้ความแข็งแรงความแข็งแกร่งนะครับเบียดเข้าหาตลอดมีแข้งขวานำไปก่อนแล้วก็ปล้ำใน ศรนารายณ์นี่ต้นๆนี่ดูว่าจะสาดแข้งแทงเข่าแล้วก็เดินทำได้ดีแต่ตอนนี้นี่ออกมาชกในเกมตั้งรับดูจังหวะลีลานะครับการไล่แขนของทั้งคู่นี่ถือว่าวงในนี่ก็ยังใกล้เคียงกันยังไม่มีใครได้เปรียบชัดเจนแล้วครับยกสุดท้ายนะครับทีมงานศรนารายณ์นี่บอกให้เดินทำนะครับอัดฉีดนี่ก็สองแสนรออยู่ ออกมาเดินต่อยหมัดจะเข้าทางหรือเปล่าเด็ดดวงเล็กนี่ดูจะคุมเกมด้วยความมั่นใจแล้วตอนนี้มีลูกถีบนี่คอยทำลายจังหวะเอาไว้เอามาดูนะครับว่าจะเร่งได้หรือเปล่านะครับ สองแสน บาทอัดฉีดรออยู่ครับ
โอ้โหนี่ครับมาต้องพกหนักของหนักของแรงแล้วครับฝ่ายน้ำเงินศรนารายณ์ มาอ้าวเสียงดวงเตะก้านคอครับเตะก้านคอลงไปนี่แอนตาซินก็มอบให้ หนึ่งหมื่น บาท เจ เจ by Memory โดยคุณจิ้น เจ เจ อีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับโอ้โหแต่ว่าตอนนี้ดับเครื่องชนแล้วครับฝ่ายน้ำเงินศรนารายณ์
อ้าว แม่ แล้วก็ไปที่แดงนะครับก็คือเด็ดดวงเล็กนะครับที่เด็ดเก้าเก้าชนะชนะศรนารายณ์นะครับไปอย่างขาดลอยนี่แหละครับผู้ชนะโอ้นี่